นะมันก็แจ้งอยู่ แต่แจ้งเป็นขยะ ไม่ใช่แจ้งก่อติ้ง ไอ้แจ้งก่อติ้งมิ่งมันแจ้งด้วยอุปทานใช่ไหม แจ้งด้วยอุปทานกับแจ้งด้วยตัณหาแจ้งแบบนั้นมันแจ้งแบบยึดมั่นถือมั่น แต่แจ้งแล้วมันก็ไม่เอาอะไร จะแจ้งไอ้ใครจะเอาแจ้งได้ที่นี่ โอ้ใครจะเอาแจ้งได้วะ รู้แจ้งมันก็แจ้งกันไปนี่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 แล้วก็แจ้งไปนี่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  ไปละหมอก็ไปละ ก็แจ้งแล้วก็ไปเลยเนี่ยไม่แจ้งเนี่ยไปไง รู้แจ้ง วิญญาณผู้รู้แจ้ง แจ้งเหตุแจ้งปัจจัยว่าทำไหลเกิดจากเหตุ เหตุก็คือ ความแจ้งนั่นแหละ แจ้งว่าสังขารแจ้งว่าวิญญาณแจ้งว่ารูป แจ้งว่าเวทนา แจ้ง นี่แจ้งว่าสัญญาจำได้ว่าลมว่าเขียวว่าอากาศว่าสว่างว่าโล่งว่าแจ้ง ก็มีสัญญา สัญญาก็เป็นขยะอีก วิญญาณก็เป็นขยะอีก ปรุงแต่งก็เป็นขยะอีก พูดออกมา วจีสังขารเป็นขยะ สิ้นไปแล้ว เสียงลม เสียงลมเข้าหูเป็นเสียงคน เป็นเสียงลม นะ ปรุงอีก เอามาปรุง ปรุงแล้วก็ไปปรุงแล้วก็ไปปรุงแล้วก็ไป มันยึดมันถือไปล่าง หรืออุปทานมันคิดว่ามันจะไม่ตายนี่ มันก็ยังตายให้ดูอยู่ มันก็ยังสิ้นยังเสื่อม ใบมันกิ่งมันแตกดูดินี่นี่นี่ มันสิ้นให้ดูเห็นไหม นี่ มันสิ้นให้ดูมันเสื่อมให้ดูไม่ดูเห็นไหม นี่แล้วต้นแม่มันไปแตกไงลูกมันยังแตกยังตายอ่ะ มีอะไรที่ไม่เสื่อมไม่สิ้นเป็นไม่มีเลย ขยะตัวยะ มันเสียงจักจั่นหรือเสียงเครื่อง จัน กลมกลืนใช่ไหมเสียงเครื่องก็กลมกลืนไป เพราะมันมีเสียงธรรมชาติกลบเอาไว้หมด เสียงมันสู่ เสียงธรรมชาติมันดับ มันเหมือนเสียงจักจั่นไปเลย มันเสียงออกไป ตรงนี้มันเด่นเพอเวอร์เลย เพอเวอร์เลยตรงนี้ อู้โลกมีวิญญาณรู้แจ้งอยู่ อู้ อู้ไปนะไม่ใช่อู้อยู่นะ อู้ไป อู้อาโล โล่งโจ้งเลยดิ อาโลโกแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว จักขุงดาปาอาโลโกดาปาดิ ญาณปัญญาวิชาความรู้แจ้งได้เกิดขึ้นแล้ว อาโลโกแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว จักขุงดาปาดิญาณังดาปาดิปัญญาวิปาดิอาโลโก อาโลโกแสงสว่างได้เกิดขึ้นแล้ว สิ่งใดสิ่งมีความเกิดสิ่งนั้นเสื่อมเป็นธรรมดา ยังกินจิสมุทัยธัมมัง สัพพันธังนิโรธธัมมัง ธรรมทั้งหลายมีความเกิด แสงแดดเกิดกระทบผัสสะ ผัสสะทางตาผัสสะทางผิวกาย ผัสสะทางใบไม้ แสงก็เกิดแล้วก็เสื่อมสลายสายลมเกิดเสื่อมสลาย สูงขึ้นได้ รักมันขึ้นมาแล้วนี่1,427 เมตร 1,127 เมตร นี่เขียวเขียว เนี่ย สูง ขยะ ขยะวยะเปลี่ยนเลยขยะวยะเปลี่ยนเลยรู้แจ้งขยะเปลี่ยนเลยรู้จำขยะเปลี่ยนเลยรู้คิดขยะ เปลี่ยนเลย รู้เย็นขยะเปลี่ยนเลยช่องเย็นขยะเปลี่ยนเลย รูปทั้งหลายรูปกระทบกัน รูปลมรูปลมกระทบพบกับรูปดิน ขยับไปขยับไปขยับไป รูปไฟคือแสงแดด กระทบกับรูปดิน สีเขียว กระทบไปกระทบไปรูปเสื่อมไป เวทนาเย็นสิ้นไป วิญญาณรับรู้แจ้ง ขยับไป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 สิ้นไปเสื่อมไปสิ้นไป ลงลง พูดนะมันเหมือนอนัตไอเตาเป็นตัวมันละลายสิ้น มันลายสลายเสียสิ้น ละลายตัวให้เข้ากับ มันเท่ากันหมดเลยกับก้อนหินต้นไม้แผ่นดินเนี่ย พอรู้แจ้งเสร็จแล้วมันจะเท่ากันเลย เท่ากับดินก้อนหินเท่ากันกับสายลมแสงแดด วิญญาณรู้แจ้งแล้วก็สลายไป ไม่แจ้งแบบเขาไปเป็นภพเป็นชาติเป็นแก่เป็นเจ็บเป็นตายไม่ใช่ถ้ารู้แจ้งไปยึดเป็นภพเป็นชาติเป็นมึงเป็นกูเป็นข้าเป็นแกเป็นผัวเป็นเมียเป็นลูกเป็นหลานเป็นพ่อเป็นแม่เป็นพี่เป็นน้องเป็นพระเป็นโยม มียศมียศมียัตมีไม่ใช่ไม่ใช่ถ้ามียศมียัตมียศผิดหมดผิดหมดวิญญาณเข้าไป อยู่หมด วิญญาณมันก็ไปของมันอย่างเงี้ยตลอดเวลา วิญญาณรู้อะไรเห็นอะไรจำอะไรฟังอะไรคิดอะไรนึกอะไร สัมผัสจับต้องเย็นร้อนอะไรวิญญาณคือจะไปเลย วิญญาณจะเป็นขยะทันทีเลย ขยะวิญญาณ ขยะคือสิ้นวยะคือเสื่อมขยะคือสิ้นวยะคือเสื่อมขยะคือสิ้นวยะคือเสื่อม เหมือนมันพัดจริงป่ะล่ะ ดูมันวิ่งไป มันจะบอก ลมในท้องลมในไส้ลมหายใจลมพัดตามกายลมพัดทางตา ทางผิวหนังลมอะไรก็ตามที เรา ธาตุ ลม ที่วิญญาณรู้แจ้ง จะเสื่อมไปไม่ต้องธาตุลมที่รูจมูกหรอก ลมทั้งหมดจะกำหนดรู้กองลมทั้งปวงหายใจว่าเสื่อมไปสิ้นไป กองลมทั้งปวงเสื่อมไปสิ้นไป กองลมทั้งปวงปรุงแต่งขึ้นเสื่อมไปสิ้นไป จะระงับสังขารคือการปรุงแต่งทั้งปวงหายใจเข้าออกก็ต้องลมเนี่ย ลมนอกลมในมันก็ไปด้วยกัน จะระงับ สังขารทั้งหลายคือความคิดปรุงแต่ง ว่าเราเป็นลมเราเป็นอากาศเราเป็นวิญญาณ เราเป็นเวทนาเราเป็นสังขารระงับสิ่งเหล่านี้ ระงับเหมือนต้นไม้ที่มันตายแล้วดูดิ วิญญาณไม่มีชีวิตไม่เกิด มีแต่ดับไป เหมือนกับเหวอย่างเงี้ยมัน ลึกล้ำอิ่มเต็ม ไม่พร่องไม่ขาดไม่เหลือไม่เกินเห็นไหม ผู้รู้ไม่พร่องไม่เหลือไม่ขาดไม่เกิน ไม่มากไม่น้อย ลม มันจะเต็มหมด ไม่ได้แก่ก็เต็มขาดก็เต็ม มาเติมก็ไม่ ล้นไม่ล้น ไม่ล้นไม่ขาดไม่เหลือไม่เต็ม ไม่ตะเกียกตะกายไม่ทุรนทุรายหรอก